สวัสดีครับ iProshop DIY คลิปนี้มีหลอดไฟอัจฉริยะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชม 1 รุ่นครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ Zigbee Smart Bulb ซึ่งหลอดไฟรุ่นนี้ครับมีราคาอยู่ที่ไม่ถึง 200 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็เนื่องจากว่าหลอดไฟรุ่นนี้สื่อสารผ่านทางสัญญาณ Zigbee 3.0 ครับ ดังนั้นการนำไปใช้งานเราจำเป็นที่จะต้องมี Zigbee Gateway หรือว่า Zigbee Hub ด้วยนะครับ แต่ก็จะบอกว่ารองรับ Zigbee Hub มากกว่า 1 ค่ายนะครับสำหรับหลอดรุ่นนี้ เรามาดูสเปคคร่าวๆของหลอดไฟรุ่นนี้นะครับ ซึ่งภายในกล่องครับก็มี คู่มือเป็นภาษาอังกฤษมาให้ 1 ฉบับนะครับ แล้วก็มีตัวหลอดไฟมาให้ โดยคุณสมบัติโดยเบื้องต้นนะครับ ใช้ขั้วหลอดเป็นมาตรฐาน E27 นะครับ แรงดันไฟใช้งานนะครับ ตั้งแต่ 90 ถึง 250 โวลต์ครับ เราก็สามารถแสดงสีนะครับของหลอดไฟเนี่ยก็คือแสดงผลได้ทั้งสีที่เป็น RGB นะครับ แล้วก็สีที่เป็น Warm White นะครับ ก็คือสีอุ่นๆหน่อย แล้วว่าเป็นสี Cool White ธรรมดานะครับ ก็คือเป็นแสงขาว แล้วก็เรื่องของวัตต์นะครับ ตัวนี้ให้พลังงานอยู่ที่ 9 วัตต์นะครับ อุณหภูมิของสีอยู่ที่ 2,700 ถึง 6,500 เคลวินนะครับ ส่วนค่าความสว่างนะครับ ให้ความสว่างอยู่ที่ 850 ลูเมนโดยประมาณนะครับ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านทางสัญญา Zigbee 3.0 นะครับ อายุการใช้งานหลอดนะครับ ตามที่ผู้ผลิตระบุไว้คือประมาณ 50,000 ชั่วโมงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของงานผลิตนะครับ ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ย เราก็จะเห็นตะเข็บรอยต่อเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่ อันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใส่ที่โคมไฟอยู่แล้ว เราคงจะไม่ได้มานั่งจับผิดเรื่องตะเข็บพวกนี้เท่าไหร่นะครับ สำหรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนะครับ หลอดไฟรุ่นนี้ทำงานร่วมกับ แอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือว่า SmartLife นะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นแอปพลิเคชัน SmartLife นะครับ โดยการเชื่อมต่อหลอดเข้ากับ SmartLife เนี่ย เราก็ต้องมี Zigbee Gateway หรือว่า Zigbee Hub นะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็น Zemi Smart HomeKit Zigbee Hub นะครับ มาดูที่แอปพลิเคชันนะครับ เราก็ไปที่ตัว Zigbee Hub ของเรานะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ที่ตัวหลอดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่โหมด Pairing ก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดสวิตช์ของโคมไฟก่อนครับ นี่ครับ ซึ่งเวลาเราเปิดหลอดขึ้นมาในครั้งแรกเนี่ย หลอดจะไม่ได้อยู่ในโหมด Pairing โดยอัตโนมัติ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเข้าโหมด Pairing ก่อนโดยปิดเปิดนะครับ ที่ตัวสวิตช์เนี่ย 5 ครั้งติดต่อกัน 1 2 3 4 5 แล้วก็ตัวหลอดไฟจะมีการกระพริบบอกแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ในโหมด Pairing แล้ว จากนั้นที่แอปพลิเคชันนะครับ เราก็แตะที่ Add Sub Device ครับ แล้วก็ โอเค ตอนนี้ Smart Light เราก็เจอหลอดไฟแล้วนะครับ เราก็แตะที่เสร็จสมบูรณ์ครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อ เราก็แตะที่เสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ Zigbee Smart Bulb เข้ากับ Smart Light เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราปรับในเรื่องของ Warm White Cool White ปรับได้เลยนะครับ ปิดเปิด ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่เมนูที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเราแตะไปที่แท็บตรงกลางที่เขียนว่า Color นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแท็บคำสั่งให้เราเปลี่ยนสีของหลอดไฟได้นะครับ แล้วก็ปรับได้เลย ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีไปตามที่เราปรับไปที่แอปพลิเคชันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เราถัดลงมาด้านล่างเนี่ย เราก็ยังสามารถปรับเรื่องของ ความสว่างได้ครับ ลดหรือว่าเพิ่มความสว่าง หรือว่าจะเพิ่มลดความเข้มของสีนะครับ เช่นเราปรับไว้ที่สีเขียว อาจจะต้องการให้สีเขียวจางๆ หรือว่าสีเขียวเข้ม เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้ผมจะลองปิดไฟที่ห้องดูนะครับ ให้มันมืดกว่านี้นิดนึง โอเค อันนี้คือแสงที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับอีกครั้งนะครับ ปรับความสว่างครับ โอเค ก็คือเป็นการดิมแสงให้มันสว่างน้อยลง ครับ ปรับความเข้มของสีครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ปรับเปลี่ยนสีอื่นๆ ก็สามารถทำได้ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับที่เราสามารถปรับได้กับหลอด Smart Bulb รุ่นนี้นะครับ ก็น่าเสียดายที่ไม่มีเมนู scene มาให้ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังสามารถปรับตั้งค่า Automation คือเราสามารถตั้ง Automation ให้หลอดไฟทำงานตามช่วงเวลาที่เราต้องการ หรือว่า จะให้หลอดไฟเปลี่ยนสีตาม สถานการณ์ต่างๆ อันนี้เราต้องไปปรับที่ในเมนูอัจฉริยะหรือว่าเมนู scene นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปสร้าง Automation ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อ เราจะสร้างเงื่อนไขได้นะครับ ก็อาจจะสร้างเป็นกำหนดการก็ได้ครับแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ ตั้งเวลาปิดนะครับ หรือว่าตั้งเวลาเปิดของ Zigbee Smart Bulb รุ่นนี้ได้นะครับโอเค อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปเล่นเองได้นะครับ ผมคงไม่ได้สาธิตนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานร่วมกับ Google Home หรือว่า Google Assistant นะครับ โดยหลอดไฟรุ่นนี้ก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant เช่นกันนะครับ เมื่อเราลิงก์บัญชี Smart Light กับ Google เรียบร้อยเนี่ยนะครับ หลอดไฟก็จะเข้ามาแสดงใน แอป Google Home โดยอัตโนมัตินะครับ โดยตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนดูที่หน้าแอปนะครับ ก็จะเห็นว่า Smart Lighting เนี่ยถูกเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ด้วย Google Assistant Google Smart Lighting เขียว
โอเค กำลังเปลี่ยน Smart Lighting เป็นเขียว
Google Smart Lighting แดง
โอเค กำลังเปลี่ยน Smart Lighting เป็นแดง
สำหรับการทำงานร่วมกับ Apple HomeKit หรือว่า Apple Home นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างกรณีของผมนะครับ ผมใช้เป็น Semi Smart HomeKit Zigbee Hub เนี่ย เมื่อเรา add หลอดไฟเข้ากับ Tuya Smart หรือว่า Smart Light แล้วเนี่ยนะครับ หลอดไฟก็จะ sync เข้ามาที่ Apple Home โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆดูที่ตัวหน้าจอของ Apple Home เนี่ยก็จะเห็นว่ามี Smart Lighting นะครับเข้ามาแสดงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถสั่งปิดสั่งเปิดได้จากทาง Apple Home ได้เลยนะครับ เราปรับความสว่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ รวมไปถึงการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ Smart Lighting แดง
วาล่า สีแดง
Smart Lighting ขาว
โอเค สีขาว
Smart Lighting เขียว
โอเค นี่ไง สีเขียว
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถตั้งค่า Automation ต่างๆ ผ่านทาง Apple HomeKit ได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่เรามีตัว Home Hub นะครับอยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถทำงานหรือว่าปรับแต่งได้มากขึ้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้นะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะมีคำถามว่า Zigbee Smart Bulb รุ่นนี้รองรับการทำงานร่วมกับแอป eWeLink หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทดสอบกับ Sonoff Zigbee Bridge นะครับ ซึ่งเป็น Zigbee Bridge ของค่าย Sonoff นะครับ ก็ไปที่แอป eWeLink นะครับ ตอนนี้ผมมี Zigbee Bridge ออนไลน์อยู่แล้ว 1 ตัวนะครับ ก็แตะเข้าไปที่ Zigbee Bridge นะครับ แล้วเราก็ add sub device นะครับ ก็คือตัวหลอดต้องเข้าโหมด pairing ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเข้าโหมด pairing ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือการกดปิดเปิดติดต่อกัน 5 ครั้งนะครับ จากนั้นเราแตะ add นะครับ โอเค ตอนนี้ eWeLink เจอหลอดไฟของเราแล้วนะครับ เราก็แตะ next โอเค ตอนนี้เราได้หลอดไฟของเรามาแล้วนะครับ เราแตะเข้าไปดูรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆ ที่ตัวหลอดมีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองสั่งปิดสั่งเปิดดูก่อน โอเค ปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็เรามาดูฟังก์ชันนะครับ ส่วนฟังก์ชันเนี่ยตอนนี้อยู่ในโหมดแสงปกตินะครับ ก็จะมีให้เราปรับเรื่องของอุณหภูมิของแสงนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ Warm White นะครับ แล้วก็จะปรับเรื่องของความสว่างนะครับ ปรับได้เช่นกันนะครับ กรณีที่เราจะปรับในโหมดสีนะครับ เราต้องมาดูเมนูด้านล่างที่เขียนว่า Color ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็มีปรับในเรื่องของสีได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟห้องนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้เช่นกันครับ ความสว่างนะครับ ความเข้มของสี ทำได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็แสดงว่าหลอดไฟรุ่นนี้นะครับ นอกจากใช้กับ Tuya Smart หรือว่า Smart Light ได้แล้ว ก็ยังสามารถใช้กับแอป eWeLink ได้ด้วยนะครับ โอเค คุ้มมากๆเลยแบบนี้ และสุดท้ายนะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับระบบ Home Assistant ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ผมทดสอบ ใช้งานกับ Home Assistant ผ่านทาง Zigbee to MQTT นะครับ ก็สามารถ add เข้ากับระบบได้ไม่มีปัญหานะครับ โดยตัวหลอดก็ยังทำหน้าที่เป็นเราเตอร์ให้กับ เครือข่ายของระบบสัญญาณ Zigbee ภายในบ้านของเราด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ครบๆเลยนะครับ ก็สามารถทำงานร่วมกับระบบ Smart Home ได้หลาย ๆ แพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับหลอดรุ่นนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็เหลือแค่การทดสอบเรื่องความทนทานนะครับ อันนี้คงต้องรอดูกันยาวๆว่าจะทนทานขนาดไหนนะครับ แต่ด้วยในราคาแค่ไม่ถึง 200 บาทเนี่ย กับคุณสมบัติขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปสอยมาลองเล่นดูได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iproshop DIY ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ